ไอคอนสยาม Thailand ค่ะเพื่อนๆค่ะตอนนี้อยู่ที่ไอคอนสยามจะไป Loy Krathong นะคะ ไปด้วยกันเลยค่ะไป สวัสดีนะคะเพื่อนๆ เป็นโอกาสที่โชคดีมาก ได้มาเที่ยวกทมในช่วง Loy Krathong ค่ะ ก็เลยได้มาที่นี่เลยค่ะ ไอคอนสยาม มีผู้คนเยอะแยะมากมาย ได้มาร่วมพิธี Loy Krathong นะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นอย่างไรที่กทมเขา Loy Krathong กัน ไปเลยจ้า Hello my friends, this video I will take you to Loy Krathong Festival, Bangkok, Thailand at Icon Siam. Here there are so many beautiful, colorful krathong for sales. Loy Krathong is a festival of lights celebrated in Thailand on the night of the full moon of the twelfth lunar month, typically in, in November.
มีกลุ่มศิลปินและนักแสดงชื่อดังทั้งแปดท่านที่จะมาร่วมสวมใส่ชุดไทยพระราชนิยมทั้งแปดแบบ แต่ละแบบเพื่อถวายความเคารพและเทิดพระเกียรติแก่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ชุดที่หนึ่งค่ะ ชุดไทยเวียนต้น
Erica, มาลูก
ตั้งตาม
Floating a small basket, a small decoration basket, decoration with flower, incense, and candle. The festival is a way to pay respects to the goddess of water.
สุขสันต์วันลอยกระทงนะคะเพื่อนๆค่ะ พี่ KESARA ก็มีโอกาสดีเหลือเกินที่ได้กลับมาเมืองไทยในช่วงฤดูลอยกระทงนะคะ วันนี้มาลอยกระทงแล้วขออธิษฐานนะคะ ให้เพื่อนๆทั้งหลาย มีแต่ความสุขความเจริญ สิ่งไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ลอยไปกับกระทงลอยไปกับน้ำจะได้ต้อนรับสิ่งใหม่ๆกลับมานะคะ นี่นับว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตจริงๆที่ได้มาลอยกระทงที่กรุงเทพ แล้วก็มีโอกาสได้ลอยกระทงแบบใหม่เห็นไหมคะเพื่อนๆ ลอยกระทงไปตามรางน้ำแล้วก็ลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
สวมเสื้อและผ้านุ่งของเป็นชุดเดียว ตัดเย็บผ้าไหมผ้าชุดใหญ่ด้วยฝีมือตาไหมที่แดง ผ้าทิ้งตัดสอดเช่นเดียวกันค่ะโดดเด่นค่ะที่ผ้าทิ้งสอดเส้นยกขึ้นตรงกลางวัด ใช้ในการห่มผ้าและผ้าไทยให้แข็งแรงเมื่อฉีกแล้วจะมีความแข็งกล้า ทั้งนี้ใช้เครื่องประดับทองคำโบราณประกอบไปด้วยสร้อยคอ สังวาลต่างหูและเข็มขัด
มารับชมบรรยากาศในงานได้เลยนะคะ จะเห็นว่ามีผู้คนมากมายทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ และเราก็ได้มีโอกาสมาถ่ายรูป ถ่ายรูปกับครอบครัวค่ะ ขอขอบพระคุณเพื่อนๆที่มารับชมวิดีโอนี้นะคะ ขอให้มีความสุขเยอะๆในวันลอยกระทงค่ะ Thank you so much for watching.